สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย หลายเรื่องนะประเทศไทยนะ แต่ผมจะมาวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ให้ฟัง แล้วก็สำหรับคนที่จะไม่ใช้อารมณ์เลยนะไม่ได้ใช้ความเกลียดชัง ไม่ได้ใช้ความ เกลียดความเกลียด นะครับ ก็มาดูเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจน เรื่องแรกคือคุณอุ๊งอิ๊ง ตกลงอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์เนี่ยศาลจะตัดสิน ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยควรจะดำเนินตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีต่อหรือเปล่า หลังจากมีสว ไปเรียกร้อง เรื่องการที่คุณอุ๊งอิ๊งโทรศัพท์ไปหา คุณฮุนเซน แล้วก็มีคลิปออกมา เป้าหมายของสวพวกนี้คือว่าให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ด้วยอ้างเหตุผลว่า ทรยศประเทศชาติ หักหลังประเทศชาติ นะครับ คดีเนี้ยมองให้ชัดเจนนะอันนี้ไม่ได้มาเข้าข้างอุ๊งอิ๊งไม่ได้มาเข้าข้างใครนะแต่อยากอธิบายตาม การเมืองตามกฎหมายของผู้นำกันแล้วกัน คือถ้าคดีเนี้ยอุ๊งอิ๊งโดนล้มนะครับ ก็จะเป็นอีกคดีหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ย ประชาชนเนี่ยไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคนสุดท้ายแต่ท้ายก็มีศาล มีสวมีคนเรียกร้องเนี่ย ตัดสินใจ แทนคนได้เป็นล้านล้านคนเลย โดยที่คดีเนี้ยถ้าอุ๊งอิ๊งโดนเนี่ยนะก็แปลว่าตั้งแต่วันนี้ไป นายกคนไหนก็ได้เนี่ย จะพูดอะไร จะเจรจายังไง ก็มีโอกาสที่จะโดนล้ม เมื่อ ศาลเข้ามา เกี่ยวข้องกับระบบประชาธิปไตย สิ่งที่อุ๊งอิ๊งทำเนี่ยถามว่าผิดพลาดไหมเราต้องรับว่าผิดพลาด ในการที่เขาไปติ หรือไปต่อว่า ทหารที่ดูแลเรื่องเขมรอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ การพูดของนายกเนี่ยไปหาผู้นำอีกคนหนึ่งเนี่ย ต้องมาวิเคราะห์ให้ดีๆว่าเป็นสิ่งที่ศาลเนี่ยจะตัดสินให้หมดอำนาจได้เลยหรือเปล่า โดยจริงแล้วเนี่ย ถ้าอุ๊งอิ๊งทำอะไรผิดพลาดเป็นนายกที่ไม่ดี ก็รอให้ประชาชนเนี่ยตัดสิน ว่าจะให้อยู่ต่อหรือไม่ให้อยู่ต่อหรือให้ประชาชนกดดัน ในสภาเรามีระบบสภานะ ที่จะขับไล่อุ๊งอิ๊งออกแต่ไม่ใช่หน้าที่ของศาลเลย ทุกทีจะเป็นคุณสมัคร นะคุณเศรษฐา ถ้าเป็นฝ่ายที่อำนาจไม่ชอบเนี่ยก็จะโดนตลอด แต่คดีอย่างนี้เคยมีครั้งหนึ่งนะกับบิ๊กตู่ก็ไม่โดนเพราะอะไร เพราะอำนาจสั่งไม่ให้โดน ค่อนข้างชัดเจนนะ ที่เรามองกันอย่างเงี้ยผมอาจจะมองผิด แต่ก็นี่หลายๆคนเขามองอย่างนี้ไม่ได้มาหมิ่นใครไม่ได้มาฟ้องผม ผมเพียงบอกว่าแปลกใจ ฝ่ายเพื่อไทยโดนตลอดบิ๊กตู่คดีเหมือนกันไม่โดนเลย ก็ทำให้เห็นว่าระบบยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับประชาชนมันอยู่กับ ใครที่มีอำนาจ ที่จะตัดสินแทนประชาชนเป็นล้านๆคนได้ โดยที่กลับมาเรื่องอุ๊งอิ๊งอย่าง ลองวาดภาพดูนะครับ ผู้นำของประเทศชาติ คนหน้านะไม่ใช่คนนี้นะ จะพูดอะไรต้องอะไรเนี่ย พูดไม่ได้เลย พูดไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะอัดเอาไว้ใครจะอะไรไว้ก็ทำให้การตัดสินใจของนายกคนหน้าเนี่ยจะมีไม่ได้เลยเพราะตัดสินใจอะไรไป โดยที่เจตนาอาจจะดีนะอุ๊งอิ๊งบอกเจตนาเขาดีเป็น negotiation tactic แต่ท้ายว่ามันกลับมากัดตูดเขาเนี่ย นายกคนหน้าจะดำเนินงานได้ยังไงจะทำอะไรได้เลย นะก็อันนี้ต้องให้วิเคราะห์และพิจารณากัน ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่อุ๊งอิ๊งทำไม่ได้พลาด นะอุ๊งอิ๊งเขาผิดไหม เขาผิดตรงที่ว่าเขาไม่มีประสบการณ์เป็นนายกอันนี้เรารู้กัน แต่ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของศาลที่มาตัดสินแทน เรื่องคุณทักษิณชั้นสิบสี่ผมก็พูดมาตลอด คุณทักษิณเป็นนักโทษ นะครับ อาจจะมีหัวกันร่วมหัวกันอะไรกันก็ได้ระหว่าง ราชทานระหว่างหมอที่ตำรวจโรงพยาบาลตำรวจ แต่คุณทักษิณเขาอ้างได้อย่างเดียวเลยผมเป็นนักโทษอ่ะ คุณจะส่งผมไปนอนที่โรงแรม Four Seasons ผมก็ต้องไป งั้นอันนี้อีกคดีหนึ่งถ้าทักษิณผิดขึ้นมานะ ก็เป็นสิ่งที่แปลก ในการที่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยทักษิณเขาเป็นนักโทษ คนที่ต้องผิดเนี่ยคือ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม คนที่ต้องผิดก็คือ ผู้นำราชทานคนที่ผิดก็คือหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ ที่เห็นกว่าตำแหน่งของตัวเอง มากกว่าความถูกต้อง แต่คุณทักษิณเนี่ย ถ้าผิดก็คือผิดเพราะอารมณ์ ผิดเพราะว่าสังคมอยากให้ผิด นะครับเรื่องหมิ่นประมาทของคุณทักษิณอันนี้ผมไม่รู้เรื่องดีพอที่จะมาวิเคราะห์ แต่ผมก็พูดตลอดเวลาเลยผมไม่ชอบเรื่องหมิ่นประมาทอยู่แล้วหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะปรับปรุง นะทุกที่ที่ออกคดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยคนที่เสียหายเนี่ยคือคนที่หนึ่งร้อยสิบสองอยากป้องกัน เพราะเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยแต่คนมาใช้เพื่อเป็นอาวุธทางการเมือง ผมเชื่อผมทำคลิปอันนี้นะทัวร์ลงเด็ดขาดผมอยากให้คนมองลอจิกกันนะประเทศไทยมันเดินหน้าไม่ได้ ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบการปกครองตลอด มันต้องมีศาลมาเกี่ยวข้องในคุณทอม เพราะว่า นักการเมืองมันเลว นักการเมืองไม่ได้เลวหรอกครับ แต่นักการเมืองเขาไม่ได้ดีมีทั้งสองอย่าง คนที่เลวร้ายก็คืออะไรคนที่รับเงินเวลาไปออกเสียงไปรับไปเลือกตั้ง คนที่เลวร้ายก็คือ คนที่ป้องกันสิ่งเลวร้าย สิ่งคนที่เลวร้ายคืออะไร เราเองผู้เลือกตั้งที่เลือกซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซาก มันต้องปล่อยให้เด็กที่ชื่อว่าประชาชนไทยเนี่ยมันเติบโตแล้ว ไม่ใช่พอมีอะไรผิดก็มีพ่อแม่มาแก้ไขให้ตลอด มันเป็นหน้าที่ของระบบประชาธิปไตยไม่ใช่หน้าที่ของศาล อีกเรื่องนะครับคือเรื่องเขมร ผมพูดตลอดเวลาแล้วว่าเราสนใจเรื่องนี้มากเกินไป สื่ออะไรเราให้เกียรติเขมรมากเกินไป ไม่ต้องสนใจสื่อโลกไม่ต้องสนใจชาวโลกไม่ต้องสนใจอเมริกาเลยเหรอเราอยากทำอะไรทำไปเลยกระทืบฮุนเซนเลย ไม่มีใครก็สนใจ มีเรื่องไอ้ไมเคิลแอลฟาโรเลยเนี่ย หมาที่ไหนก็ไม่รู้มาเห่าข้างบ้านเรา แทนที่จะเดินผ่านไปเราไปเห่ากลับเพื่ออะไร ไม่ประโยชน์เรายิ่งให้เครดิตเขายิ่งให้น้ำหนักเขา ยิ่งให้ค่าเขา อย่าครับคนไทย ฮุนเซนในสายตาโลกเนี่ยนะ คือแมลงสาบตัวหนึ่งเหยียบให้ตายจบ เรื่องสุดท้ายที่อยากฝากคนไทยนะครับ เรื่องพวกหมอดูเนี่ย ช่วยกรุณาได้ไหมจากวันนี้ไปเลยเนี่ย หยุดเรียกคนที่ดูเดียงดูดวงเนี่ยว่าเป็นหมอ มันทำให้คำว่าหมอเนี่ยมันเสื่อม เขาเป็นหมอเลย เขาเป็นคนเดา ผมไม่ได้มาลบหลู่นะใครอยากเชื่อก็เชื่อ แต่คนพวกนี้ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลอกลวง อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พยายามเดาด้วย สถิติ แต่หลอกลวงครับ ไม่มีใครเขาดูดวงคุณได้หรอก มีอยู่คนเดียวที่คุมอนาคตคุณได้ก็ตัวคุณเอง เดี๋ยวคุณจะรวย นะ เดี๋ยวจะอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะมีภัยธรรมชาติ เดี๋ยวจะอย่างงู้นอย่างนี้มั่วหมด หยุดเรียกคนพวกนี้ว่าหมอดู เรียกว่าดูคนดูดวงก็แล้วกัน แล้วจนกว่าวันหนึ่งผมจะเจอนะคนที่ดูดวง แล้วดูหวยให้ตัวเองถูกชนะเป็นร้อยๆล้านเนี่ย ผมก็ไม่มีทางเชื่อครับ วันนี้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ